สำหรับสิ่งที่จะเสนอในวันนี้ มีวัตถุประสงค์ หน้าที่และความรับผิดชอบ นโยบาย ขอบเขต นิยาม ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ข้อควรระวัง ข้อเสนอแนะ การเฝ้าติดตามและการวัดกระบวนการการบริการ วัตถุประสงค์ เพื่อกำหนดขอบข่ายการดำเนินการเกี่ยวกับเวชระเบียนของโรงพยาบาล ให้เป็นไปแนวทางเดียวกันทั่วทั้งองค์กร หน้าที่และความรับผิดชอบ 1. ทีมสหสาขาวิชาชีพ มีหน้าที่ร่วมกันดูแลผู้ป่วย และบันทึกข้อมูลการรักษาที่ให้กับผู้ป่วยตามมาตรฐานของแต่ละวิชาชีพ เช่น การบันทึกผลการตรวจวินิจฉัยการประเมินสภาวะการแพ้ยา การวางแผนในการจัดการอาหารให้เหมาะสมกับโรค การให้ความรู้แก่ผู้ป่วยในเรื่องการปฏิบัติที่ถูกต้องตามชนิดของโรค 2. คณะกรรมการเวชระเบียน หน้าที่จะเป็นการกำหนดแนวทางการบันทึกและทบทวนเวชระเบียน ตรวจสอบความสมบูรณ์ของการบันทึกเวชระเบียน และกำหนดแนวทางปฏิบัติในการรักษาความปลอดภัยและความลับของข้อมูล นโยบาย เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต้องปฏิบัติตามแนวทางการจัดการการเข้าถึงการบันทึก การจัดเรียง จัดเก็บของยืมการทำลาย การทบทวน เนื้อหาและความสมบูรณ์ของเวชระเบียน ขอบเขต ครอบคลุมการจัดทำ การเข้าถึง การบันทึก การจัดเรียง การจัดเก็บ การขอยืม การทำลาย และการทบทวนความสมบูรณ์ของเวชระเบียน นิยาม ทีมสหวิชาชีพ หมายถึง แพทย์ ทันตแพทย์ พยาบาล เภสัชกร นักรังสีการแพทย์ นักเทคนิคการแพทย์ นักกายภาพบำบัด โภชนากร แพทย์แผนไทย คณะกรรมการสารสนเทศและตรวจสอบเวชระเบียน หมายถึง คณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งจากฝ่ายบริหาร เพื่อให้ระบบบริหารสารสนเทศและเวชระเบียนของโรงพยาบาลได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อันจะมีส่วนช่วยให้การบริการของโรงพยาบาลมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนการปฏิบัติงาน 1. การจัดทำเวชระเบียนและการจัดเก็บเวชระเบียน ต้องจัดทำเวชระเบียนสำหรับผู้ป่วยทุกรายที่ได้รับการประเมินอาการและรักษาภายในโรงพยาบาล มีการจัดเก็บเวชระเบียน โดยเวชระเบียนผู้ป่วยใน การจัดเก็บจะจัดเก็บภายหลังที่ผู้ป่วยจำหน่าย การไหลเวียนเวชระเบียนตามระบบการไหลของงานประกัน หลังจากนั้นงานเวชระเบียนจัดเก็บเวชระเบียนผู้ป่วยไปยังเวชระเบียน และต้องถูกจัดเก็บในที่ที่ปลอดภัย ไม่ได้รับความเสียหายของความร้อน น้ำ ไฟ และสามารถค้นหาได้ง่าย โดยการจัดเก็บเวชระเบียนโดยทั่วไป จะจัดเก็บ 5 ปี เว้นกรณีพิเศษที่ต้องจัดเก็บ 10 ปี ได้แก่ ประวัติคดีความ ประวัติเกี่ยวกับการฟ้องศาล ประวัติผู้ป่วยเสียชีวิต ประวัติการคลอดบุตรทั้งหมด ประวัติทารกแรกเกิด ประวัติที่มีการใช้ระยะเวลาในการผ่าตัดมากกว่า 2 ชั่วโมง 2. การบันทึกเวชระเบียน จะมีการกำหนดสิทธิผู้บันทึกเวชระเบียน ตัวอย่างเช่น 1. แพทย์ ทันตแพทย์ จะใช้แบบฟอร์มแบบบันทึกการส่งปรึกษาผู้ป่วย แบบฟอร์ม Diagram Marking 2. พยาบาล จะใช้แบบฟอร์มชื่อ Nurse Note ใบสื่อสารข้อมูลการดูแลระหว่างหน่วยงาน แนวทางการบันทึกเวชระเบียน 1. เวชระเบียนผู้ป่วยต้องมีข้อมูลสำคัญ ซึ่งประกอบด้วย ข้อมูลในการบ่งชี้ผู้ป่วย คือ ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชน และ HN ผู้ป่วย 2. ข้อมูลด้านสนับสนุนการวิจัยโรค การบันทึกที่ต้องลงเวลาด้วยทุกครั้งในกรณีดังต่อไปนี้ เวลาที่ถึงและออกจากแผนกฉุกเฉิน เวลาที่ผ่าตัด เวลาที่เข้าและออกห้องพักฟื้น เวลาในการสั่งยา 3. ข้อมูลต่างๆ ต้องสามารถบ่งชี้ผู้บันทึกได้ โดยปฏิบัติดังนี้ แพทย์ ทันตแพทย์ ต้องลงลายมือชื่อในเวชระเบียน พร้อมระบุเลข วัน และเลขที่ ทีมสหวิชาชีพให้ลงชื่อด้วยตัวบรรจง ตำแหน่งงาน 4. เนื้อหาที่บันทึกในปฏิบัติตามแนวทาง เรื่องการประเมินผู้ป่วย โดยสีหมึกที่ใช้ในการบันทึกเวชระเบียนให้ใช้ปากกาสีน้ำเงินเท่านั้น สำหรับหมึกสีแดงจะเขียนในกรณี การบันทึกชีพจรใน TPR Graphic Chart การนับวันหลังการผ่าตัด ประวัติการแพ้ยา แพ้อาหาร หรือสารเคมี กรณีผู้ป่วยเสียชีวิต เขียนข้อความ Death ที่แผ่นแรกของบัตรตรวจโรคผู้ป่วยนอก 5. การบันทึกเวชระเบียนผู้ป่วยฉุกเฉิน เวลาผู้ป่วยมาถึงและออกจากแผนกฉุกเฉิน มีการบันทึกสรุปเมื่อสิ้นสุดการรักษา บันทึกสภาวะของผู้ป่วยก่อนจำหน่าย และมีการบันทึกคำแนะนำในการตรวจติดตาม รวมทั้งอาการปกติที่มาก่อนนัด การแก้ไขเวชระเบียน เวชระเบียนและข้อมูลอื่น ๆ ที่เป็นข้อมูลผู้ป่วยหรือเอกสารทางการเงิน ให้ขีดทับด้วยเส้นตรง และลงชื่อผู้บันทึกกำกับ เอกสารภายนอกต้องขีดฆ่าด้วยเส้นตรง ลงชื่อกำกับ และประทับตราโรงพยาบาล และห้ามใช้น้ำยาลบคำผิดในการแก้ไขข้อมูล การส่งต่อผู้ป่วย การส่งต่อผู้ป่วยจากแผนกหนึ่งไปยังอีกแผนกหนึ่ง ต้องมีการสรุปข้อมูลในเวชระเบียน เกี่ยวกับอาการสำคัญที่พบ ข้อวินิจฉัย หัตถการที่ได้รับยา หรือการรักษาที่ให้ส่งต่อ เหตุผลที่นอนโรงพยาบาล และต้องมีการบันทึกสภาพผู้ป่วยขณะเคลื่อนย้าย โดยเวชระเบียนต้องเคลื่อนย้ายไปพร้อมกับผู้ป่วย การจัดเรียงเนื้อหาของเอกสาร ผู้ป่วยในมีการแยกเก็บ โดยมีการจัดเรียงเวชระเบียนผู้ป่วยตามแบบฟอร์มการจัดเรียงเอกสารในเวชระเบียน การจัดเก็บ การเข้าถึง และการทำลายข้อมูลในเวชระเบียน การเก็บรักษาเวชระเบียน ผู้ป่วยนอก ถูกจัดเก็บในรูปแบบ Electronic Medical Record EMR เป็นระบบที่สำรองข้อมูลเวชระเบียนผู้ป่วย ผู้ป่วยในถูกจัดเก็บด้วยวิธีการสแกนชาร์ตลงในประวัติการนอนโรงพยาบาลในครั้งนั้น ในระบบ Scan Document การเข้าถึงข้อมูล การเข้าถึงข้อมูลเวชระเบียนของผู้ป่วย ให้ปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติเรื่องการเข้าถึงเวชระเบียน อันนี้จะเป็นตัวอย่าง Electronic Medical Record หรือ EMR นะคะในโปรแกรม HOSxP ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวอย่างผู้ป่วยในนะคะของการสแกน Document ในโปรแกรม HOSxP การทำลายเวชระเบียน 1. ข้อมูลเวชระเบียน ข้อมูลเวชระเบียนผู้ป่วยจะต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม เอกสารซึ่งมีผู้ป่วยปรากฏอยู่ แต่ไม่สามารถใช้งานได้ เอกสารสำเนาเลิกใช้ ห้ามนำกลับมาใช้ซ้ำ จะต้องฉีกหรือตัดย่อยให้เป็นชิ้นเล็กๆ จนไม่สามารถสืบข้อมูลได้ 2. เวชระเบียนที่ครบเวลาทำลาย ให้บันทึกขออนุญาตทำลายเวชระเบียนเสนอผู้อำนวยการโรงพยาบาล โดยปฏิบัติตามนโยบายเรื่องการควบคุมเอกสารในระบบคุณภาพ การทำลายหลักฐานจะใช้วิธีการเผา เวชระเบียนต้องได้รับการทบทวนเนื้อหาและความสมบูรณ์ของเวชระเบียนอย่างสม่ำเสมอ โดยการทบทวนจะทบทวนขณะที่ผู้ป่วยยังได้รับการรักษาในโรงพยาบาล และการทบทวนเมื่อผู้ป่วยได้รับการจำหน่ายไปแล้ว ข้อควรระวัง ข้อเสนอแนะ และข้อสังเกตเพิ่มเติม 1. การบันทึกหรือแก้ไขข้อมูลสารสนเทศของโรงพยาบาล ต้องบ่งชี้บุคลากรหรือตำแหน่งที่จดบันทึก หรือทำการแก้ไขข้อมูลสารสนเทศ 2. การแก้ไขข้อมูลผู้ป่วย ให้ขีดฆ่าด้วยเส้นตรง และลงชื่อผู้บันทึกกำกับเท่านั้น ห้ามใช้น้ำยาลบคำผิดเด็ดขาด การเฝ้าติดตามและการวัดกระบวนการการบริการ หน่วยงานจะกำหนดวิธีการและผู้รับผิดชอบในการเฝ้าติดตามและวัดกระบวนการการบริการตามเวลาที่กำหนดอย่างเหมาะสม และปฏิบัติแก้ไขป้องกัน เมื่อผลการเฝ้าติดตามการวัดไม่เป็นไปตามคาดหวัง อัตราความสมบูรณ์ของเวชระเบียนนั้น ทั้ง Closed Chart และ Open Chart